สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะสำหรับบทเรียนวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสกุลเงินแต่ละประเทศนะคะ สกุลเงินคืออะไร สกุลเงินก็คือ ชื่อที่เขาใช้เรียกเป็นนามสกุลของเงินนะคะ อย่างเช่นประเทศไทยก็จะเรียกอะไรคะ บาทนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่ละประเทศเขาจะมีวิธีการเรียกสกุลเงินว่าอย่างไรบ้าง ไปดูพร้อมกันเลยนะคะ มาดู ถ้าประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยสกุลเงินของประเทศไทยเราเรียกว่าบาท ประเทศสหรัฐอเมริกาเราเรียกว่าดอลลาร์สหรัฐ ตัวย่อก็จะเป็น USD นะคะ สหราชอาณาจักรนะคะ เรียกว่าปอนด์สเตอร์ลิง จะมีหรือถ้าเรียกเป็นภาษาอังกฤษก็เป็น GBP นั่นเอง สหภาพยุโรปก็คือเรียกว่ายูโร โดยจะมีหน่วยเป็น EUR ประเทศญี่ปุ่นนะคะ เรียกเป็นเงินเยน หรือ JPY ประเทศสิงคโปร์ก็คือจะเรียกว่าดอลลาร์สิงคโปร์นะคะ หรือ SGD ประเทศฮ่องกงเรียกว่าดอลลาร์ฮ่องกงหรือ HKD และสุดท้ายนะคะ ประเทศมาเลเซียนะคะ ประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นเอง เราจะเรียกว่าริงกิต หรือถ้าหากว่าใช้สกุลเป็นภาษาอังกฤษเราเรียกว่า MYR นั่นเอง เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะ อ้าว คุณครูมีแบบฝึกหัดให้หนูทำง่ายๆ ให้หนูตอบคำถามง่ายๆแค่ 5 ข้อ อย่างเช่นข้อ 1 เขาบอกว่าให้นักเรียนอ่านข้อความแล้วช่วยวิเคราะห์ว่าสถานการณ์ที่เกี่ยวกับสกุลเงินของแต่ละประเทศเนี่ยแล้วเติมคำลงในช่องว่าง ข้อ 1 ก็ถามว่าประเทศใดที่นักเรียนต้องการไป นักเรียนอยากไปประเทศอะไร แต่อย่าลืมนะ ถ้าจะไปต้องรู้จักสกุลเงินของประเทศนั้นๆนะคะ ข้อ 2 สกุลเงินที่นักเรียนจะต้องแลกคืออะไร ถ้าหนูจะไปประเทศนั้นอะสมมติครูจะไปญี่ปุ่น สกุลเงินที่ครูต้องแลกไปคืออะไร ข้อ 2 หากนักเรียนมีสกุลเงินปอนด์สเตอร์ลิง นักเรียนจะไปประเทศใด และ 3 ถ้านักเรียนมีเพื่อนอยู่ประเทศญี่ปุ่น บังเอิญเพื่อนที่อยู่ประเทศญี่ปุ่นจะมาเมืองไทย คนญี่ปุ่นเนี่ยจะมาไทยเนี่ย นักเรียนจะแนะนำให้เขาใช้สกุลเงินอย่างไร ข้อ 4 นะคะ สายฟ้าต้องการแลกเงินไทยให้เป็นของประเทศลาว สกุลเงินคืออะไร และข้อ 5 นะคะ มะลิซื้อสินค้าจากประเทศจีนมาขายยังประเทศไทย จะเรียกสกุลเงินนั้นว่าอะไร ทำเสร็จแล้วส่งงานมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วเจอกันชั่วโมงหน้าค่ะ